สบายดีพี่น้องสบายดีคลิปที่สองพี่น้องหลังจากที่ว่าได้มาแล้วนะพี่น้องก็สิมานับเบิ่งว่าสิได้จักโตพี่น้อง
ถอยใจแล้วแม่
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะมาทำสบายดีปะลูกไหมลูก
จะไปที่บ้านลุง
เออทำทำนับเป็นบ่จิหรอ
นับบ่เป็น
นับบ่เป็น นะบอกสินะ
วินับบ่เป็นคือกัน
ห้า
บ่เป็นคือบ่
เก้า
นะบ่เป็นคือบ่ท้อวะ
เก้า สิบสาม สิบสามสิบหก สิบหก สิบเอ็ด
ที่สี่
สิบเอ็ดแหละ สิบเอ็ด
ที่สี่
สิบห้าสิบแปด
ที่สี่
สิบแปด สิบแปด สามสิบสอง
บ่เป็นคือบ่ท้อวะ
สามสิบหก สามสิบหกสามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสี่ สี่สิบหก
เบิด
คงพอได้สี่สิบหกโตครับ เรื่องของลุงใจได้บัด
บ่เป็นคือลายแท้ของบ่เป็นคือลายแท้
ฮะ โอ้ยสี่สิบหกโต
ของลุงใจ
ของใจอย่างพี่น้อง
ของลุงใจแหละ บ่เป็นเอาที่ยังของลุงใจ
นับของใจก่อนสอง ห้า
บ่เป็นเอาของลุงใจ
ห้า
อุ๊ย
ห้าเก้า สิบ สิบสี่ สิบหก สิบเก้า
มึงอย่ามึง
เศร้า
เนี่ย
เศร้าสี่เศร้าห้า เศร้าหกเศร้าเจ็ดเศร้าแปด สามสิบโอ้ลุงใจสิได้ไล่บ่ข่อยเด้อนี่
ลายของผม
สามสิบ สี่ สามสิบหกสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสี่ สี่สิบหก
น้ำ น้ำน้ำ น้ำน้ำ
สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด
สี่สิบแปด
ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด มึงจะได้ห้าสิบเอ็ดตัวห้าสิบสองตัวขาดตัวหนึ่ง
เราสิ
อืม
มันมีอันนี้
จุดจีลงน้ำให้จุดจีพร้อมพี่น้อง อืม
มีดูตีหลาย
พี่น้อง
กับยังวะ กับยังวะ โก โกโกวาเบตีบีตี
อันนี้ก็สิเป็นการที่ใส่ขี้เอาเนาะพี่น้องบัดนี้ถ้าบ่ใส่บ่เป็นกินเลยพี่น้อง ถ้าบ่ใส่ขี้
ไม่ดีลูก
กูไม่กิน
ค่อยไม่กินนะ
แต่ขี้ขี้คนมองเรา
อืม ต้องใส่ขี้
ขี้คอมองแล้ว
อ่า เป็นการดึงออกซะก่อนพี่น้อง วิธีดึงขี้ก็ดึงทางก้นนั่นพี่น้อง ถ้าเว้าบ่กันเป็นเหมาะสมก็ขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเบิดสุผู้สุคน เดี๋ยว บ่าวเบนก็สิขออนุญาต เสียขี้ก่อนพี่น้องเพราะว่ามันค่ำแล้วพี่น้องเพื่อคั่วเพื่อหยังพี่น้อง ถ้าแล้วสิคั่วเลยพี่น้อง หลังจากที่เราใส่เสียขี้แล้วเลยพี่น้องบัดนี้ก็ ล้าง ให้ดินออกพี่น้องเพราะว่าจะมีดินบางส่วนเนาะสิติดอยู่ตามต้นตามโตจิหล่อพี่น้องหรือว่าจิโปมพี่น้อง เสอะใส่หม้อไปเลยพี่น้อง
ฮะ แม่มันบ่ มัน แต่ก็มันกูบ่เฮ็ด แต่ก็มันกูบ่ซะ
ลูกอีแหละ
เอาเอาเอาบ่วงมาหน่อยเกลือพอ
จะคู่
ใส่ซองงิม ใส่เกลือพี่น้อง มานี่เกลือ
จริงใจ
เออ
ใส่ผงชูรสบัด
เออ
เอ๊ะ เราอุ้มได้อีก บาเบ้
ไปนอนปะ เนาะ
ตำกระเทียมใส่จักหนึ่งพี่น้องมันหอมพอพอแรกละ
หลายบ่
มานะ
บ่นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตำพริกนี่ก็ตัวพริกเจ็บเอา
เสียบเสียบบางพริกแล้วตำแจ่ว เสียดายแต่บ่มีหน่อไม้ส้มพี่น้องถ้าได้แจ่วกับหน่อไม้ส้มโอ้เข้าท่ากันปานเรือเลยพี่น้อง
ตำใส่แก้วเก้านี้เนาะ เสื้อเก้านี้เนาะ
อืม
เจ็บบ่ล่ะ
ก็คั่วจนกว่าน้ำมันสิบกพี่น้องจึงจะค่อยสุกพี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆพี่น้อง
โทเว อันชีวิต
รับรองว่าแซ่บแน่นอนพี่น้องจิหล่อธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
กินเขาเด็ก
เป็นจิหล่อโคกพี่น้องจิหล่อทงนาพี่น้อง ถ้าว่าจิหล่อนี่แต่ว่าจิเป็นจิหล่อหรือว่าจิโป่มเนาะพี่น้องอยู่ในแถวเขตแม่น้ำเซกลางแม่น้ำโขงมานี่จำดอนนี่มันจะบ่แซ่บเด้อพี่น้อง
เล็ก
รสชาติที่บ่คือกันพี่น้องเพราะว่า
เล็ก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 
จิหล่อโคกบัดนี้จะแซ่บกว่าพี่น้องมันจะมันเพราะว่า มันจะกินหมากหว้าพี่น้อง กินหมากหว้ายามหมากหว้าสุก กินหมากกะบกกิน โอ้โห หลายอย่างพี่น้องแซ่บ แต่ว่าจิหล่อเซจะโตใหญ่กว่านี้พี่น้องจิหล่อเซหรือว่าจิโป่มเซพี่น้อง จะโตใหญ่พี่น้องอันนี้โตบ่ใหญ่ก็โตน้อยโตใหญ่พี่น้องแต่ว่าจิหล่อเซสิใหญ่พี่น้อง จิโป่ม
ตั้งแต่นี้
ปวดบุกๆเลยพี่น้อง
เป็นตั้ง
ฝนก็ตกเบิดมื้อเลยพี่น้องมื้อนี้แข่งฝนไปขุดเลย ฝนตกพี่น้อง มันผู้ขาก็บ่ทันได้ซีดซ้ำพี่น้องฝนตกว่าสิขึ้นมาซีดฟาดโกซีดยาบำรุงพี่น้อง
โกโกวา
ฝนตกก็เลยหยุดก่อนพี่น้อง
โกโกวา โกโกวา
สุกกับพี่น้องน้ำบก
ต้องโซ่นั่นเหรอ มันเราจะโซ่เป็นอะไรยังไง
แล้วลงแล้วพี่น้อง
เออกำลัง กำลังแตะ เรื่องแม่ของคนทำ
เจ้าจีแล้วลุงแก้วนะลุง
ฮะ
ตามแล้วแหละ
ฮะ
อืมมาเอาจานมากับถุงกับถุงยางพลาสติกมานำ มาแบ่งมาให้แม่เฒ่าอยู่บ้านน้ำแน่
หลานโท
เออได้แล้วได้ลุง เอามาจับมาจับ
หลานโทกู กูเกี่ยวนะ ไม่ใช่ข้อมูล
ตาไอ้ยักษ์
มาไหม
ยางมาไปใช้
เข้ามาเข้ามา
นึกเลย
ปากมันก็กว้างนะกว่า
เตียว
ก็สิได้ตัวหนึ่งบ่ได้ง่ายเด้นี่ ขุดจนเมื่อยหัวเข่าลอยหัวเข่าเบิด
เมื่อและลุงใจ
พอ คือบ่เอาจานใส่
เอาใจร้าย
ไปไปกินบัดนี้
เอาใจร้าย เอาใจร้าย เป็นดี
อ่า
แย่
นี่แหละพี่น้องอาหารจานเดียวจานที่สองก็คือแจ่วพี่น้องยามแลงพี่น้อง มาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านมากินข้าวแลงนำเด้อพี่น้องมื้อนี้ บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยทางฝั่งลาวทางต่างประเทศ
แต่ดูมี
มาพี่น้องมามา ไป
บาเบ้
เออหมองแจ้งๆไปแล้ว
บาเบ้
มาพี่น้องมามามา
คือพอเบ้นี่
อืม
ว่าเออนั่งวางด้วยหนัง
อ่ะสวัสดีปะลุงลูกสวัสดีปะลุง
สบายดีพี่ลูก
จะไปเถอะเด้อ
สบายดีพี่น้องนะครับ
ไป
อืม
ไปดูจะไปดีปะน้อง
อืมมากินข้าวนำเด้อ
ไปกินกับน้ำเด้อ
กินข้าวน้ำเด้อกินข้าวแซ่บๆเด้อเหมือน
มาพี่น้องฝนตกพี่น้องโอ้
กินข้าวแซ่บๆเด้อ
ฝนตก
บรรยากาศ
อืม
<laughs> มื้อนี้กินข้าวแลงแต่ว่ายังเว้นอยู่พี่น้องแต่ว่าใส่เลยพี่น้องมื้อนี้
อืม
แต่ของแซ่บๆพี่น้อง อาหารชั้นต่ำพี่น้องเอ้ย อยู่ใต้ดิน
ห้า
อันชั้นสูงบดไข่มดแดงพี่น้องแกงยอดตาลยอดพร้าวพี่น้องเอ้ย
อืม
อยากเข้า
อยากบ่
อืมมันกินมาเข้า
เป็นลุงใจคักอยู่บ่ลุงใจ
อืม
เบิ่งดูกินไม้ปีไม้เดือนนู้นหากสิกินได้นี่
ครับเอาเลยครับ
นี่พี่น้อง
มาให้คำใหญ่เลย
สี่
อืม
พี่พี่พี่ฟองฮะ อืม
โกโก้
อืม อ่า กินหมูทุ สม
กินเลย
กวดจีในเห็ดเพียง จะ น้องแม่ตัวไหนบ้านนี้ ตัวแดง อ่า
ไม่เลยลูก อืม
ที่กบป่วย
มามึงเขาไว้
อะไรอะ
แกงจะไผ่เลิศ
อืม
อืมเขาซะก่อน แซ่บไหม
แจ่วพริกดิบน้อง
อ่า แล้วไปเล่นแบบมัน กินไหมลูกกินไหม
และแก่
กินในเมืองบ้าน ผมเป็นเด้อ
ในเมื่อบ้านแดก ไหนอ้วนโนดแดก
อืมกินให้อ้วนแล้วลูก
ท่านบ่ให้กินนะท่านบ่ให้เมื่อนะ
เขาซ้ำลูก
ครับ
เป็น
เป็นเบิ้ง
เบิด
ขวดแม่ขนุนมือไหน
หมอ
กิโลบ่
มันก่อนมันก็คือคือที่รอนะ มันแซ่บไหมกิน
เขาซ้ำลูก
แม่มัน
บาร์บี้เหรอแม่
เราเกิดเป็นนักวัน
แม่
มีแม่โลใช่
โดย
บาร์บี้เหรอแม่
โดย กันเข้มบ่โลเลยสิ
<laughs> อืม มีใจเอามากินมัน เอามือเอามือ
โอ้ขับแล้วไม่ต่อ
เอามือ เอามือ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 เออ
อ่ะกินลูกกินนะป่นมันนี่
เอามือเอามือเอามือ
อันเนี้ย มาจับเบ้งสิ
ดัก
อ่ะเอาข้าวใส่น้ำ อืม
อืมขับรถฝนบัน
ตกตกยามมื้อแลงฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย ตก
กาหยดเด้อกาหยดเด้อ
ประมาณสองสามมื้อแดดเฮ็ดสิออกได้พี่น้องบัดนี้
อืม
เฮ็ดละโงก เฮ็ดขมเฮ็ดผึ้งพี่น้องเอ้ย
บอกว่าไปเยอะเยอะเยอะ
กินลูก
ไอ้คน เนื้อ
เยี่ยมเนาะกินจิหล่อแซ่บเยี่ยมเนาะ
เยี่ยม
เยี่ยมบ่ลูก
อืม
แซ่บบ่
แย่
อืม
แย่
ตกกันพี่น้องบัดนี้ฮอดมาสมมาพอควรขอบคุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบนให้อยู่เย็นเป็นสุขบ่สุขุสุคน
เอา เราผมตัวที่ได้กันนะ
สู่หม่องสู่บ่อนบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศ
ไอ้งอจะว่าผมตัวแรกนะ
ขอบคุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม
เดี๋ยว
เบิดสุขุสุคนให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยเงินทองทุกคนเด้อพี่น้อง
บอย บาเบ้ บาเบ้
โดยสบายดีสบายดีปะลุง
สวัสดีปะดุง